เปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบร้อยดีโอ้ เอาเสิร์ฟเจ้าก๊อตเปิดหัว เอายก ปักเขาให้โอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับตอนนี้น้องก๊อตน้อยบุรีรัมย์อายุสิบหกนะครับ วันนี้อยู่กันยาวๆนะครับกับสโลแกนตะกร้อเลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์ โอ้
ออก สี่หก
สี่ต่อหกเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าก๊อตว่าไงปักเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่เจ้าเปรมโอ้โห มาขามข้อเดียวจากขอนแก่นนะครับ
ห้าหก
ห้าต่อหกนะครับมนัสเสิร์ฟไปก๊อตเปิดหนึ่งเบิร์ดยกขึ้นมาเจ้าก๊อตเตะเรียบร้อยโอ้โห เอาละครับเริ่มเตะเข้าฝักนะครับยกเข้าจุดเตะหายเตะหาย
หกห้า
หกต่อห้า เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย ห้าต่อหกนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาเตะโอ้โหเตะใส่เน็ตแล้วครับ
หกเท่า
หกต่อหกเอาเสือไปโอ้ หกต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟมา เปรมเปิดมนัสยกเข้าไปเจ้าเปรมเตะไปโอ้โหไม่ข้ามเอาแล้วครับ
แต้มเจ็ดหก
เจ็ดต่อหก เอาเสิร์ฟมา เอาเปิดหนึ่งมนัสยกเข้าไปเจ้าเปรมเตะเรียบร้อยเอา หกต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าก๊อตเปิดหนึ่ง เอายังได้อยู่เจ้าก๊อตเขียวมาเรียบร้อย จบจากคู่นี้นะครับจะเป็น เข้ม เข้มอำนาจนะครับหรือเข้มมกรุงเทพธนนะครับ คนเดียวกันนะครับ เจอกับครูก้องบุรีรัมย์นะครับ ปักเข้าให้ใส่เน็ตแล้วเอาแล้วครับตัว
แปดหก
แปดต่อหกนะครับ ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
แปด
เมียไผ ปักเข้าให้เรียบร้อยตอนนี้แอดมินอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับมาตั้งแต่ตอนบ่ายโมงมาถึงสนามประมาณห้าโมงกว่านะครับใช้เวลาเดินทางประมาณห้าชั่วโมง ฝนกรุงเทพตกหนักก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับใครที่ยังไม่หลับไม่นอนนะครับตอนนี้ ใส่คู่นั้นแล้วเนาะ ปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวโอ้โห อยู่ที่เจ้าเปรมปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
แต้ม เจ็ดแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับเจ้าก๊อตเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าก๊อตน้อยเตะเรียบร้อยโอ้โห
แปดเจ็ด
เอาเปิดเขา มนัดยกเข้าไป เจ้าเปรมเตะใส่เนตแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ รอคอยการกลับมาของ คัมภีร์ตะกร้อเมืองไทยนะครับ ไปอยู่ฝั่งโน้นก็เป็น
เก้า
คัมภีร์แคนาดาไปเป็นมือหนึ่งของแคนาดาไป เอายก ปักเขาให้โอ้โห
เจ็ดเก้า
เจ็ดต่อเก้านะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าก๊อตปิกโอ้โหเอาแล้วยังอยู่เจ้าเปรมเขียวไปโอ้โหหมวนตัวเตะ
แปดเก้า
แปดต่อเก้า เอายกขึ้นมาเจ้าก๊อตเตะเรียบร้อยโอ้โหยกเข้าจุดนี้เจ้าก๊อตเตะหายทันทีนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าเปรมเตะเรียบร้อย
เก้า
แปดต่อเก้าเอาเสือไป ก๊อตน้อยเบิดหนึ่ง เบิดยกขึ้นไปเจ้าก๊อตเตะอีกแล้วโอ้โห
ส่งครับ
ยกมาเตะหายยกมาเตะหายเตะนะครับ
เก้าแปด
เก้าต่อแปดนะครับบุรีรัมย์นำอยู่เอาเสือมาเจ้าเปรมเปิดหนึ่งมนัดยกขึ้นไปเจ้าเปรมปักเรียบร้อย
เก้า
แปดต่อเก้านะครับ เอาเจ้าก๊อตเปิดหัว เบิดยกเข้ามาเจ้าก๊อตเตะโอ้โหนี่นะครับถ้าอยู่ข้างล่างเรียบร้อย มามุมกล้องพอดีด้วย
เก้าแปด
ป๋ายังไม่กลับหรือครับไม่กลับครับตะกร้อยังเตะอยู่แอดมินต้องไลฟ์สดต่อไปนะครับตะกร้อเลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์ก็ปล่อยให้เขากลับก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหาทางกลับเอง
แปดเก้า
เอาเสือไปเจ้าก๊อตเปิดหัว เจ้าเบิร์ดยกขึ้นมาเจ้าก๊อตปักโอ้โห สงสัยคืนนี้ปักทั้งคืนแล้วครับ เอายกขึ้นมาเจ้าเปรมเตะเรียบร้อย
ได้แต้ม เก้าเท่า
เก้าต่อเก้าเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาน้องก๊อตเขียวมาโอ้โหเขียวออก
ออก
โอ้โห
สิบเก้า เอาแต้ม สองครับ สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาน้องก๊อตบินเรียบร้อย
เอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกเจ้าเปรมเตะเรียบร้อยโอ้โห พาลูกสาวมาด้วยเปล่า ปักเขาให้ใส่เน็ตเรียบร้อย
สิบสองเก้า
เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้โอ้โหปักทั้งคืนนะครับคืนนี้
พี่ยังเล่นไหนเงินเล่นไฮโลใช่ไหมเนี่ย
บอใส่กระเป๋าอันนี้ไปกระเป๋าผ้าหน่อย เอา ตอนเริ่มใช่ครับลงลงเป็นต่อนะครับ แต้ม ปักเขาให้โอ้โห สิบต่อสิบสองนะครับ
เสียได้แต้ม
เอาละครับสิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับตะกร้อกลมๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อ้าว สำเพ็งไหมวะเนี่ย
สิบเอ็ดสิบสอง
เอาเปิดหนึ่งมนัดยกขึ้นไปเจ้าเปรมเตะโอ้โห
ที่เป็นตรง
ยกขึ้นมาเจ้าก๊อตเตะเรียบร้อย
โอ้
วันนี้
เราใจสั่น
เอามนัดเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าเปรมเตะเรียบร้อยโอ้โห้
โอ ย
เอาเปิด เอายก ปักเขาให้โอ้โห
เป็นตรง
สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ เอาเปิดหัวเอายก บินเรียบร้อยโอ้โห
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเขียวมาข้างหลังโอ้โหลูกแก้ไขดีนะครับ
เปลี่ยนตรง สอง
สิบเอ็ดต่อสิบสอง ปักเขาให้โอ้โห
โอ้โห
ถ้าเกี่ยวติดเป็นเรื่องนะครับ
สิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าก๊อตบินอีกแล้วโอ้โห
เปลี่ยนทรง
กันหมดเลยครับใช่ครับทีมงานของงานของไสกลับหมดแล้วครับ
สิบเอ็ด สิบสอง
ต้นพุกสารคามของไสกลับหมดแล้วครับ ครับ
สิบเอ็ด
เก้าสองแปด ใช่วันนี้เด้อ
สามสิบเอ็ดปีนะครับ
เกมนะครับ
เก้าสองแปด